สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ระยะมะเขือนะครับ เราก็ต้องปรับน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ หรือเป็นไปได้นะครับรดน้ำทุกวันนะครับแต่วันนี้ก็ผมเข้า ทุกวันแล้วนะครับ ก็วันละ 40 นาทีทุกวันนะครับ เวลา 8 โมงก็เริ่มเข้าน้ำนะครับ เพราะว่า เมื่อวันก่อนนะครับ เอามือไปแตะที่มะเขือนะครับ รุ่นมะเขือเนี่ย รู้สึกว่าร่วงบ้างนะครับ ก็ แน่นอนนะครับ ความชื้นสัมผัสต่ำนะครับ อุณหภูมิสูงก็ ทุเรียนคายน้ำเยอะนะครับ ก็เป็นไปได้ให้รดน้ำทุกวันนะครับ เพราะว่าร่วงแน่นอนนะครับ confirm เพราะว่าอากาศแห้งนะครับมาก ๆนะครับ แล้วก็ ถ้าส่วนไหนที่อยู่ระยะดอก ไข่ปลาตะปูเนี่ยนะครับ ก็ อาจจะแห้งฝ่อเลยนะครับ อันนี้ดอกนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้ต้น อันนี้รุ่นธรรมชาติด้วยนะครับ แล้วก็รุ่นสานออกมานิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้นนี้มันรุ่นธรรมชาติมันเพียงพอแล้วนะครับ เราก็เลยเอารุ่นนี้ ต้นสาวนะครับ ออกมาปีแรก อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไว้ลูก หมดก็ไม่ได้นะครับ ก็กิ่งละลูกสองลูกก็โอเคนะครับ ก็อันนี้คลิปนี้ก็ลองดูนะครับ อันนี้ผม พามาดูนะครับ ทุเรียนสาวไอ้ตัวนี้ มันอยู่ริมสวนน้านะครับ ทุเรียนสาว เนี่ยครับเพิ่งออกมา อันนี้ฝึกนะครับ ฝึก เขามีลูกนะครับ อันนี้หัวน้ำนะครับ หัวน้ำก็ เรายังไม่เปลี่ยนนะครับ อันนี้ให้ลุงเขา เปลี่ยนให้นะครับ ก็ระดับ ความกว้างยังไม่ได้นะครับ ใช้ไว้ก่อนปีนี้นะครับ ก็ไม่แก้แล้วนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ คิดว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ รีบแก้ไขนะครับ ก่อนที่ดอกจะร่วงหมดนะครับ ปีนี้ก็ค่อนข้างโหดร้ายมากนะครับ เอาใจช่วยทุกท่านนะครับขอบคุณครับ